สวัสดีครับ ช่องริโชคนะครับ วันนี้วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอยู่ในสำนักป่าพระธรรมญาณมุนี ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ก็เนื่องด้วยมีแฟนคลับช่องรายการหรือ เอฟ ซี ของช่องริโชคนะครับ เขาบอกว่าอยากดูว่าตอนเนี้ย ช่วยอัปเดตวัตถุมงคลที่สำนักเหล็กไหลหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาสนใจ ผมเดาว่าอาจจะเป็นภรรยาที่เป็นคนไทยซึ่งไปอยู่สิงคโปร์หรือมาเลเซียไม่แน่ใจ ที่เคยเจออาจอาจจะใช่คนนั้นก็ได้นะก็ก็ไม่ได้จำไว้มีคือหลวงพ่อสมพรสัมมวโรท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่หลายประเทศหลายทวีปทั่วโลกนะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรติน้องเก่งนะครับศิษย์เอกหลวงพ่อนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้องเก่ง
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเก่งเป็นคน บรรยายแล้วก็นำแนะนำต่างๆเลย เพราะว่าผมไม่รู้ในรายละเอียดของเยอะมากนะครับ อ่ะเชิญก่อนที่จะไปไปดูเรื่องวัตถุมงคล
ครับ
ถามประเด็นหลักๆคือ รายได้ตรงนี้เอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ การก่อสร้าง
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
สาธารณูปโภคทุกอย่าง
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้ฟรีรัฐบาลเขาไม่ได้ให้ฟรี
อืม
นะครับรถก็ต้องเติมน้ำมันไฟฟ้าก็ต้องจ่าย
ใช่ใช่ ครับ
ครับเดือนหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นค่าไฟฟ้า
ครับแล้วก็หลวงพ่อก็มีลูกศิษย์ก็ต้องเป็นค่าอาหารค่าดูแลด้วยใช่ไหมครับบริวารเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็หลวงพ่อก็ก่อสร้างเสนาสนะต่างๆเป็นกุฏิกรรมฐานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
มันก็สร้างอยู่ตลอด
อืม
ระยะเวลาที่ผมอยู่ มากับหลวงพ่อเจ็ดแปดปีก็ไม่เคยหยุดก็ทำมาตลอด
ครับ ครับ
ครับ
โอเคก็น้องเก่งชื่อชินภัทร
ใช่ครับ
ชนะมาร
ใช่ครับ
ที่เวลาที่ใครจะมาร่วมบุญที่สำนักก็จะเป็นบัญชีของชื่อน้องเก่งซึ่งผมเคยทำหลวงพ่อท่านก็บอกว่า คนนี้ไว้ใจได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวผมคือเมื่อก่อนก็อาจจะมีความคิดทั้งบวกกลางลบก็เหมือนคนทั่วๆไปแต่พอถึงจุดหนึ่งเมื่อเราโตขึ้นเรามาทำรายการเรามาดูอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องจริงผมคุยกับเสี่ยคนหนึ่งเขาชื่อเฮียชัยเสี่ยชัยเสี่ยเสี่ยชัยวัฒน์ เขาก็บอกว่าโอ้ยคุณถ้าไม่ไม่มีรายได้พวกนี้แล้วทางสำนักจะอยู่อย่างไร แค่ค่าแอร์ค่าไฟใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เหมือนเราเจอบางวัดที่แบบว่าอยู่ไกลๆเป็นสำนักป่าเคยได้ยินข่าวยังติดหนี้อะไรอยู่เลยนะ
ใช่
ค่าไฟค่าอะไรไม่พอนะครับ
ใช่
ซึ่งก็มันก็คือความทุกข์อย่างหนึ่งจริงไหม
ใช่
ตรงนี้ก็คือผมมองว่าก็เป็นในงานการกุศลก็คิดว่าไม่น่าจะผิดหรือบาปอะไรนะครับอ่ะเชิญน้องเก่งเลยอ่ะมีอะไรจะบอกอีกนิดนึง
ก็ที่หลวงพ่อนะที่เราเห็นหลวงพ่อก็จะทำบุญตลอด
ครับ
ทุกครั้ง
บุญต่อบุญ
ตามใช่ครับหลวงพ่อบุญอีกอย่างคือหลวงพ่อบางครั้งก็ไม่ไม่ค่อยได้บอกกล่าวใคร
ครับ
ท่านทำก็ทำเลยอย่างเงี้ยครับผม
อืมและท่านก็เป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติ
ใช่แต่ก่อนในยุคก่อนๆเนี่ยเราเราก็ค่าใช้จ่ายเฉพาะแจกของอะ
ครับ
เดือนหนึ่งสองแสนห้า
อื ม สาธุสาธุ
แปดเก้าเดือนทีนี้เราก็หยุดก่อนเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์มันยังไม่ดี
ครับ
ก็ก็เลยต้องต้องหยุดรอสถานการณ์ดีๆขึ้นมานิดนึงการแพร่เชื้อในเขตพื้นที่ของเราสงบแล้วค่อยแจกทานกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พาดูจากหัวมุมไล่มาดีกว่าไหม
ได้ครับ
อ่ะ เชิญเลยครับ ก็น้องเก่งนี่เขาก็เป็นคนที่คนสำคัญนะ ไปร่วมอัญเชิญธาตุศักดิ์สิทธิ์อะไรต่ออะไรกับหลวงพ่อด้วย
อันนี้ก็
จะแนะนำอะไรก่อน
อันนี้เป็นเป็นเหล็กไหลที่ของภาคกลางเรา
ครับ
เป็นเหล็กไหลพญาเงินยวง
อืม รบกวนน้องเก่งพูดดังนิดนึง
เป็นเหล็กไหลพญาเงินยวงเป็นเหล็กที่มีผิวพรรณวรรณะขาวกว่าเหล็กไหลเหล็กไหลเงินยวง
อืม
เรียกว่าพญาเขามีตบะเขามีบารมีที่สูงกว่าโทษนะครับ
ครับ
อย่างนี้
เดี๋ยวผมในนามช่องริโชขอขอพูดเรื่องราคาไปด้วยนะ
เรื่อง อย่างเรื่องน้ำหนัก
เพราะว่ามีคนอยู่ต่างประเทศเขาสนใจบูชา
ครับ
อย่างอันนี้ แปดพัน บาทนะครับ เรื่องน้ำหนักทำไมครับ
ขนาดเราจะให้บูชาตามขนาด
อ๋อ
ตามขนาดหรือรูปทรงเงี้ยแล้วก็
ยิ่งใหญ่ยิ่งแพง
ใช่ใช่
สวยงามก็แพงขึ้นหน่อย เกี่ยวเกี่ยวกับความสวยงามไหม
อยู่ที่อยู่อยู่อยู่ที่ขนาดมากกว่า
ขนาดมากกว่า
มากก็จะเป็นธรรมชาติทั้ง
ในนี้ที่เห็นก็คือมีตั้งแต่พันหนึ่ง อ่า สามพัน ถึงหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ครับ
ขอดูหนึ่งหมื่นบาทหน่อยครับ ให้น้องเก่งหยิบให้ดูนะ โอ้ งามจริงๆนะ
ก็เป็นช่อ
อันนี้มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร อานุภาพอย่างไร
อานุภาพก็เกี่ยวเรื่องของเป็นโชคลาภเมตตาสง่าราศีเป็นธาตุน้ำ
อื
ความร่มเย็นเป็นสุขนะฮะ
ม เอาไปไว้บนหิ้งได้เลย
ใช่โตยโต๊ะทำงานหรือเขาจะเป็นเทพเป็นชั้นเทพชั้นพรหมดูแล
ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนในเหล็ก
เอานี้ดีกว่า ของเยอะนะ ผมจะถ่ายดูคร่าวๆด้วย แล้วน้องเก่งอยากจะแนะนำชิ้นไหนเชิญเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเหล็กกายทิพย์อันนี้มาหล่อลงลงแม่พิมพ์
อ๋อ ครับ
เป็นพระขุนแผนซุ้มเรือนแก้ว
อืม
นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเหล็กที่หายาก
ครับ
ที่ที่แพงเพราะว่าเนื่องเนื่องจากที่ว่าการได้มาของเหล็กยิ่งได้น้อยก็ยิ่งแพง
อืม แล้วก็เอามาหล่อ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่แล้วก็ได้ก้อนมาเล็กๆไม่ใหญ่
ครับครับ อันนี้เท่าไหร่
เหล็กกายทิพย์
กี่ กี่บาท
บูชาองค์หนึ่งก็ห้าพันครับ
ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่า ห้าพัน บาทนะครับ
ใช่ครับ
อ่า บอกแฟนคลับก่อนว่า ให้น้อง มันเยอะมากเลยนะ หมายถึงว่าของศักดิ์สิทธิ์นี่เยอะมาก
ครับ
ให้น้องเก่งดูจุดที่อยากจะแนะนำ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายนะ ผมจะพาดูละเอียด โดยจะ จะแนะนำ อ่า วัตถุมงคลแล้วก็ราคาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวน้องเก่งอาจจะบอกไม่ทั่วนะ อ่ะ เชิญอยากจะแนะนำชิ้นต่อไป
อ่าอย่างเหล็กเนี้ย ทำไมถึงมีมูลค่าที่สูงเหล็กเนี้ย
โอ้
เหล็กจะจะใสมากนี่เป็นเหล็ก
เจ็ดพัน คือคนไม่รู้นึกว่าเป็นแก้วเป็นอัญมณี
แก้วใช่เป็นแก้วเมฆา
แก้วเมคาแต่อันนี้คือสิ่ง
เป็นเหล็ก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
ที่ อ่า จะจะบอกว่าที่หลวงพ่อเคย พี่เคยฟังท่านใช้ว่าทะลุมิติมา
อันนี้เขา
ถูกต้องไหม
วิมานเขาก็อยู่ในในอากาศในถ้ำ
โอ้
ไปเชิญก็เชิญมาจากถ้ำก็ตกมาอย่างนี้แหละ
มหัศจรรย์ ครับครับ
ครับ ก็จะมีสีพันธุ์วรรณะต่างๆ
สวยงามมีหลากหลาย
สีชมพูก็มี
อ่าอย่างอันนี้สีอะไรเนี่ย
สีม่วง
สีม่วงนะโอ้สวยงามมากเลยนะ
สีม่วง ขนาดนี้ก็ขึ้นกับขนาดด้วย
ครับจะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับขนาด
แล้วก็ ที่ที่เห็นอย่างนี้ไม่ได้ไปครั้งเดียวไปหลายครั้ง
อ๋อ โอ้ครับครับ
กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นแล้วก็
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยองค์เนี้ยครับ อันนี้เป็นพญา
ถือออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับหนักไหม
หนักยกแทบไม่ได้แล้วครับ
อ่ะฝากฝากถือกล้องหน่อย เดี๋ยวพี่โชคขออนุญาตนิดหนึ่งโอ้โหหนักมากเลยนะ
อันนี้เป็นก้อนแรกที่ที่ได้มา
คิดว่า ไม่ไม่ต่ำกว่าสองโลได้เนอะ
ใช่ครับ
สองโลเหล็กอะไรนะ
พญาเหล็กไหล
คือพวกนี้
ไอ้พญาเงินยวง
ถ้าเป็นสีดำๆก้อนเล็กๆถ้าตกเนี่ยแตกหักได้
อันนี้อันนี้
อันนี้จะแตกหักไหม
ไม่แตก
ไม่แตกไหม
ใช่ครับ
ครับกี่กี่กี่บาทครับ
อันนี้ไม่ได้ให้บูชาครับ
อ๋อนี่นี่โชว์นะโชว์
อันนี้เป็น ใช่ครับ
ก็บางชิ้นก็จะโชว์นะครับ
อันนี้น้ำมันที่ผมเก็บไว้ทุกปีผมจะทำน้ำมันแจกทุกปี
เอาไว้ทำอะไรครับน้ำมัน
ที่เน้นน้ำมันนวดที่ผมแจก
อ๋อ
ปีทุกปีครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้แต่ละปีที่ผมทำตั้งแต่น้ำมันที่ไปที่ฐานมาจากอินเดีย
อืม
จากวัดสำคัญสำคัญเกจิอาจารย์
และนี่คืออะไรครับ
อันนั้นเป็น
ของแปลกนะ
เพชรหน้าทั่งครับ
เพชรหน้าทั่ง
หรือพวกไผ่ไหลพวกนี้จะหนุนกันหนุนเรื่องของทรัพย์เรื่องของอะไรต่าง
ครับ
ๆอันนี้ก็เป็นพระ ชุดนี้ก็สำคัญ ชุด
จริงๆแล้วบอกท่านผู้ชมก่อนทางวัดจะมี อ่าผู้ช่วยหลวงพ่อถ้าสนใจอันไหนก็สามารถคุยทางไลน์เปิด
จุยทาง
เปิดทางเขาเรียกว่า
เพจ ก็ได้เพจก็ได้อะไรก็ได้
ถ้าถ้าแบบเขาอยากจะดูสดๆเลยออนไลน์ดูได้ไหมคุยกันได้ไหม
บางครั้งผมไม่ไม่สะดวกผมมี
อ๋อไม่สะดวกนะครับ
มีธุระมีอะไรหลายอย่าง
อ๋อก็จะดูผ่านแบบลักษณะเป็นภาพไป
ใช่
อ่าต่อไปอันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นเหล็กอัญเชิญลงบล็อกอันนี้ยุคแรกๆ
อัญเชิญลงบล็อก
ที่ที่ได้มายากๆเนี่ยพิธีหนึ่งก็ได้องค์หนึ่ง
อืม บางองค์ก็ไม่มีข้างหลังอันนี้งอกขึ้นมาเองหรือว่าเป็นอย่างนี้
เนี่ยครับ ไม่ครับ ที่เขาหยดตั้งแต่ในถ้ำติดตั้งแต่ในถ้ำอย่างเงี้ยมา
ติดมา อ๋อ
เนี่ยเป็นธรรมชาติที่ที่ลอกเลียนแบบได้ยาก
ครับครับ อ๋อ ที่หน้าตาคล้ายๆกันนี่คือ
เชิญลงบล็อก
เชิญลงบล็อกอ๋อนึกออกนึกออก
เป็นแม่พิมพ์แบบไหนแบบนั้น เชิญลงแม่พิมพ์
ก็คือหมายความว่าทางสำนักเนี่ยเขาจะมีบล็อกเส้นหลวงปู่ทวดใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ไปเลยสมมุติว่าบล็อกหนึ่งมีประมาณกี่องค์
บล็อกนั้นก็องค์เดียว
บล็อกหนึ่งองค์เดียวไม่ใช่หมายถึงว่ามีมีซ้ำๆกันกี่กี่กี่บล็อกกี่หลุม
บล็อกที่ที่เชิญลงบล็อกได้ก็มีไม่กี่พิมพ์พิมพ์หลวงปู่ทวด
อืม
พิมพ์หลวงพ่อพิมพ์ฤาษีพิมพ์พระพุทธ
ครับครับแต่แต่พี่หมายถึงว่าอย่างเนี้ยอย่างอย่างกล่องเนี้ย
ที่ที่
สมมุติว่าสองสี่ห้ามีทั้งหมดห้าหกสามสิบสามสิบสามสิบองค์ ที่ตอนไปเชิญมีทั้งหมดกี่องค์ในในบล็อกหนึ่งในในแบบเดียว
ก็มีอย่างละองค์ได้มาคืนละองค์สององค์ก็นั้น
อ๋อ
ที่ได้อย่างนี้ก็หลายเดือน
คือคือ บล็อกละองค์เลยนะครับ เป็นของที่หายากไม่ใช่ไปเยอะๆมาทีละสามสี่สิบองค์ไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับคืนหนึ่งได้องค์หนึ่งครับผม
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างนี้องค์องค์กี่บาทครับ
ให้ทำบุญหมื่นหนึ่งครับ
องค์ละหมื่นนะครับ
ใช่ครับ
มีอานุภาพอย่างไรครับ
ทุกด้านครับ everything
โอ้
ครับ
อันนี้ก็เกี่ยวกับเชิญเชิญลงบล็อกได้ไหม
ยอดขุนพล อันนี้เป็น
ใช่ใช่เชิญลงบล็อกได้ไหมหรือไม่ใช่
เอ่ออันนี้สำเร็จองค์
สำเร็จองค์หมายถึงว่ามาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นเรื่อง
บางองค์ที่ที่นั้นก็เชิญลงบล็อกก็มีอยู่หลายองค์
มหัศจรรย์ ครับครับ อย่างนี้อย่างนี้องค์องค์อะไร
แต่ที่ อันนี้ทำบุญองค์ละ สามพัน
สามพัน
อันนี้เป็นเหล็กไหลโกดปี
อืม
แต่นี้จะเชิญยากกว่า
อันนี้เหล็ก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 อันนี้เหล็กไหลอะไร
อันนี้จะเงามันกว่า อันนี้พญาเหล็กไหล
เป็นหลวงปู่ทวด
ใช่ครับเหล็กไหลห้าชนิด
ครับโอ
อันนี้คือชนิดเดี้ยว อันนี้การรวมธาตุเขารวมธาตุตั้งแต่ในถ้ำมา
ครับ
ครับ
อ่ะดูชิ้นต่อไปอยากแนะนำอะไรเอ่ย
อันนั้นก็เป็นยอดขุนพลนี่ก็เป็นที่อย่างเงี้ยเด็ก
อันนี้
ที่องค์ใหญ่ๆนั่นแหละ
ครับ
ที่เป็นอย่างเงี้ยเรามาหล่อเป็นอย่างนี้
อ๋อที่เป็นที่อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรวัชรธาตุหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพญาเงินยวง
พระยาเงินยวงนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือมาหล่ออันนี้หล่อที่สำนักละ
เป็น ใช่ใช่เอามาหล่อข้างนอก
ครับ ไม่ไม่ใช่ว่าสำเร็จตามธรรมชาติไม่ใช่
ใช่ครับเอามาลงแม่พิมพ์
อ่ะอันนี้มามาลงแม่พิมพ์อีกทีหนึ่ง
ขอบข้างหน้าตาทุกอย่างจะเหมือนกันทุกองค์
อ๋อ
เนี่ยอันนี้อันนี้ก็หล่อจากเบ้าทุบก็จะเหมือนกันทุกองค์
หล่อจากเบ้าทุบหมายความว่า
ใช่ครับ
อ่าทำบล็อกหนึ่งครั้งแล้วทุบทิ้งเลยถูกต้องไหม
ใช่ครับหล่อแบบโบราณอะไรเงี้ยครับ
คือไม่ใช่ว่าหล่อแล้วหล่ออีกไม่ใช่
ใช่
แล้วแล้วเบ้าที่ทุบทิ้งนี่เป็นวัสดุจากอะไร
เป็นพวกดินโบราณนี่เป็น
ดินโบราณ
ใช่นี่ก็เป็นของช่างหล่อเขา
อ๋อก็คือจะมีองค์เดียวเลย
อันนี้อันนี้ เราก็เอาเนื้อให้เขาเขาหล่อให้ก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อครับครับ
อันนี้อันนี้นานละอันนี้หลายปีละ
อันนี้สองพันบาท
อันนี้มอบให้กับอภินันทนาการผู้ที่ร่วมสร้างพระพุทธสีหิงเนื้อรุ่นเดียวกับพุทธสีหิงครับ
ครับแล้วที่เป็นสีทองนี่คือเหล็กไหลอะไร
อันนี้เรียกว่าสุวรรณราชา
สุวรรณราชาอันนี้สองพันบาท
จะมี จะเป็นทอง สว่างกว่าท้องปลาไหล
ครับครับ
ครับ
อ่ะพาไปดูอยากคุยชิ้นไหนนำไปเลยครับ
นี่ก็เหล็กเงินยวงที่เรามาหล่อไว้ เป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อืม ครับ
เป็นพระอะไรต่างๆนะครับหลวงปู่ทวด
ครับ
ครับแล้วก็เอาชิ้นที่เป็นก้อน
อืม
มามาหล่อ
อืม
อันนี้ก็เป็นยอดขุนพลที่หลวงพ่อท่านก็ทำไว้ในเนื้อ
ครับ
ในกล่องแดงๆอ่ะ
อ่า
อันนั้นเนื้อ
กล่องหนึ่ง
อันนั้นเป็นเนื้อ ยาจินดามณี
เนื้อผงยาวาสนาจินดามณี
ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินยวง
อืม
อันนี้เป็นเนื้อผง
ครับ
เนื้อผงแล้วปิดทอง
อ๋อสวยงามจริงๆ
ปิดทอง อันนี้ก็เป็นพระที่ขนาดใหญ่เขาจะเอาออกพิธีกรรมต่าง
ปกติองค์ใหญ่ๆอย่างนี้เขาเอามาแขวนขึ้นคอด้วยไหม
ๆ ก็น้อยคน
ปกติเขาจะไปขึ้นหิ้งบูชา
เอาไว้งานบวงสรวงงานพิธีต่าง
อ๋อใส่เวลาทำพิธี
ๆ ใช่ครับ
ครับ ก็จะเป็นลักษณะของพวกเจ้าสำนักมาเช่าไป
ใช่ใช่เป็นครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยเขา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 จะสร้างไว้มาเยอะ แล้วเป็นพระที่มีเป็นพระทรงปาฏิหาริย์
ระดับเกจิ
ใช่
ประมาณนั้น
ก็ก็ก็ขุนพลก็เป็นพระของผู้นำเขาสร้างไว้กับผู้นำ
ครับครับ อ่ะดูชิ้นต่อไปครับ เมื่อกี้พูดถึงเหล็กไหลที่ตัดมาแล้ว น้องเก่งแนะนำชิ้นไหนต่อครับเชิญครับ
ชิ้นเนี้ยชิ้นอันนั้นคือหัวของปีกแมงทับ
อ่า เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้
อันนี้คืออันนี้อันนี้ยากสุด
หมายถึง สีไม่ใช่สีทอง
ไม่ใช่ สีทองคือปิดทองไว้ด้านหลัง
อ๋อ นั่นคือปิดทอง
แต่องค์ท่านจะออกสีเขียวอมเขียวอม
เนี่ยนะ
น้ำสีฟ้าสีม่วง
ครับ
จะเป็นเจ็ดสี
ห้าหมื่นบาท
อันนี้เป็นเหล็กไหลบารมี
อืม
อันเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นเหล็กที่เขามีในในถ้ำที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยแต่คนนี้ถ้าอยู่ในกับบุคคลทั่วไปก็ไปเสริมบารมีให้บุคคลผู้ครอบครอง
อืม
แต่ปกติจะอยู่กับพระ
สองพันเก้า องค์เล็ก สี่พันเก้า องค์ใหญ่อยู่กับพระเพราะอะไร
ใช่ครับ ส่วนมากจะอยู่กับพระก็ส่งเสริมเรื่องบารมีธรรม
อ๋อ
ในการสร้างต่างๆ พระธุดงค์พระที่ไปฝึกกรรมฐานเนี่ยจะเจอเหล็กชนิดนี้อยู่เป็นประจ
ท่านจะได้ติดตัว
ำ ไม่ครับ ท่านจะลงมาหา
อ่ะ
ค่ะคนมาทดสอบมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าใครจะข้ามพ้นเป็นอริยะเป็นอะไรเขาก็มาทดสอบ
อืม ว่าจะอยากได้ไหม
ใช่ ถ้าคนไม่ยึดติดเขาข้ามไปอีกระดับครูบาอาจารย์ในยุคก่อนๆที่ไปทำ
แล้วถ้าเกิดยังยังอยากได้ดูจะเกิดอะไรขึ้น อยากอยากอยากได้
อยากได้
แล้วเราไปเอามาติดตัวจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ในใน step นั้นก็ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ข้ามไปจุดนั้น
ไม่ผ่าน อ๋อ
อันนี้คือผู้ที่บำเพ็ญจิตชั้นสูงแล้วนะ
ครับครับ ก็คือเป็นการวัดใจ
ใช่ครับ
ว่ายังอยากได้ติดติดตัวไหม
ก็ใช่
วัตถุนี้ อ่า พี่เห็นข้างในนู้นที่เรียงชิ้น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 เหมือนแคปซูลยา
อันนั้นนานแล้วนานอันนั้นคือเหล็กแก้วกดปี
นานแล้ว แก้วโกดปี อ๋อ
อันเนี้ย
หมื่นหนึ่งองค์ละนะ
ใช่ครับ เหล็ก
หายากยังไง
อันนี้คือ อันนี้ก็ต้องเป็นศาสตร์สายวิชาเฉพาะที่เชิญ
เนี่ย อืม
แต่อันนี้อันนี้คือนี่ที่เขาพูดถึง อันนี้ในธรรมชาติเลย
นี่ เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้คือปลอดปลอดตายซาก
ปรอดตายซากแล้วไม่อันตรายมีพิษอะไรอ่ะ
ไม่มี อันนี้
ไม่มีนะ
อันนี้ไปจะเอาจากในถ้ำ
อ๋อ
อีกไม่นานเนี่ยผมจะไปขุดให้ดูว่าในธรรมชาติเขาอยู่ยังไง
อานุภาพคืออะไร
กันโรคภัยไข้เจ็บ กัน
ติดตัวไว้เฉย
ใช่ใช่ครับแต่เขาไม่ได้มีพิษเหมือนประหลอดน้ำนะ
ติดตัวไว้เฉยๆครับ
อันนี้เหมือนที่เขาบอกเขาตายซากก็คือเขาตกผลึก
ไม่ ห้ามกินอันตราย
อยู่ในถ้ำ พวกนี้กินไม่ได้หรอกครับมันไม่ใช่ของออกมาเพื่อกิน
ครับห้ามกิน ให้ติดตัวไว้เฉยๆแล้วอันนี้ก็อะไรเนี่ยทำไมถึงมี
ใช่ครับ อันนี้เด็กกายทิพย์
ถึงมีระยิบระยับเหมือนเกล็ดเพชรเพราะว่าอะไร
เหล็กไหลกายทิพย์
เหล็กไหลกายทิพย์สวยมากนะ
กายทิพย์ก็คือ เป็นเหล็กในความเป็นทิพย์ของเทวดาเขา
อืม
เนี่ยชื่อเขาก็บอกเหล็กไหลกายทิพย์
อานุภาพคืออะไรครับ
เอ่อเสริมพลังจิต
โอ้
เนี่ยเสริมความแจ่มชัดของจิต
อืม อ่ะ
ทำให้จิตมีพลังอำนาจ
ครับ
ในการที่จะคิดนึกคิดทำอะไรไม่สำเร็จ
อ่ะแนะนำอะไรอีก
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เอามาเอาเหล็กหลายชนิดมาหล่อ
บนนี้
เนี่ยอันนี้ก็คือกายทิพย์
องค์ละสามพันเก้าร้อย บาท
เนี่ยมาหล่อ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นพญาเงินยวงอันนี้เหล็กไหลกายทิพย์เนี่ย
อืม
อันนี้ที่หล่อแล้วเขาก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเขา
นี่สำหรับผมลักษณะไม่เรียบนี้ผมชอบนะสวยดีนะ
ครับ
แปลกดี คนชอบอะไรเกี่ยวกับธรรมชาตินี่ประทับใจเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ อ่ะสุดท้ายละ ขอขออีกชิ้นหนึ่งกลมๆนี่คืออะไร
อันนี้เป็นเหล็กปีก
ทำไมถึงเป็นพยานเหล็กตัดแล้วทำไมถึงกลม
ไม่ไม่อันนั้นป้ายอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นเหล็กไหล
อ๋ออันปลายปลายไม่เกี่ยว
เหล็กไหลปีกแมลงทับแบบติด
เหล็กไหลปีกแมลงทับ
แบบแม่เหล็กดูดติด
อ๋อเหรอครับ
อันนี้คือดูดไม่ติด
เอ๊ะแล้วเดี๋ยวพอน้องเก่งเขาพูดถึงเรื่อง <laughs> อ่าแม่เหล็กดูดติดดูดไม่ติดสุดท้ายแล้วเหล็กไหลโดยแท้ ดูดติดหรือไม่ติดครับ
เหล็กไหลโดยแท้ดูดติดไม่ติด
ที่ของแท้
ไม่ได้เป็นมาตรฐานครับ
อืม
แล้วแต่บางชนิดบางประเภท
ไม่ใช่คำตอบ
ใช่ครับแต่บางชนิดอ่าอย่างแยกแยะบางชนิดปีกแมลงทับเขามีอยู่หลายหลายหลายชั้น
อืม
บางชั้นก็ดูดติดบางชั้นก็ดูดไม่ติด
ครับ
เหล็กไหล ที่ติดก็จะเป็นธาตุดินซะส่วนใหญ่
อืม
ถ้าเหล็กขาวๆก็ไม่ติด
อื
อาจจะติดแต่ติดแผ่วๆ
ม
เพราะนั้นเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้
ครับ
กับกับเรื่องของดูดติดไม่ติด
อืม
แล้วก็เราจะเป็นมาตรฐานได้ยังไงก็คือ กายภาพเขา เหมือนคนเล่นพระคนเห็นทุกวัน
อืม
ก็จะแยกแยะได้ว่า อันนี้มาจากถ้ำไหนจังหวัดไหน ได้
ครับ
ครับ
สุดท้ายก่อนจบให้น้องเก่ง ศิษย์คนสำคัญของหลวงพ่อสมพรสมบโรอยู่กับหลวงพ่อมาถึงแปดปีได้แล้ว
ครับ
ณสำนักป่าพระธรรมยานมุนี ตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองนครปฐม อยากให้พูดเป็นความมั่นใจว่าถ้าคนที่สนใจเรื่องเหล็กไหล มาที่สำนักนี้แล้วจะมั่นใจ แค่ไหนว่าของแท้แน่นอนแล้วก็สบายใจได้ว่าเงินที่คุณมาร่วมบูชา คือได้ของแท้ไปแน่นอนน้องเก่งจะตอบจะแนะนำจะบอกเขาว่าอย่างไรครับเชิญครับ
อืม ของพวกนี้ ยิ่งเป็นพระเป็นเจ้าใช่ไหมครับก็หลอกลวงประชาชนก็เหมือนกับ
ครับ
นั่นก็ผิดศีล
อืม
ที่สุดของศีลของพระใช่ไหมครับ
ตกนรกไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอน
ใช่ครับเพราะของพวกนี้ มันก็ต้อง อ่า อยู่กับใคร
ครับ
แล้วทีนี้ของพวกนี้ยังไงอ่ะ มัน มันแท้ไม่แท้อ่ะ มันพวกคนน่ะกินข้าวไม่ได้กินหญ้า
อืม
คิดออกวิเคราะห์ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สิ่ง สิ่งบางอย่างก็พิจารณาเอา
ครับ
ครับ บางสิ่งบางอย่างถ้าคนไม่ตกผลึกจากใจคุณอย่าเอาไป
อืม
เพราะเอาไปเสร็จปุ๊บ ความคาใจ ความ อ่า ไม่ตกผลึกจากใจมันก็จะขึ้นมาผุดขึ้นมา
ครับ
หลอกลวงหรือเปล่า แท้หรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าถามผม ผมศึกษาและผมค้นคว้าด้วยตนเองมาส่วนหนึ่งนะ ที่ผมไปสัมผัส
อืม
ผมก็บอกว่า เออ มันของเราการันตีไปถึงยันชาติหน้า
อืม
แล้วแล้วผมก็ไม่เป็นภาวะที่เดือดร้อนจะต้องไปหลอกพวกคุณ
ครับ ครับ
ครับ ก็ของพวกนี้มันก็ อ่า ยังไงครับ ของมันก็ต้องคู่บารมีของใครของมัน
ครับ
ครับ ถ้าเราได้เป็นของที่มันคู่บารมีกันแล้วเนี่ย เห็นมันก็จะปิ๊ง
ครับ
ครับ แล้วของถ้ามันไม่ดีอ่ะ อย่าไปเนาะห้อยให้หนักคอเลย
อืม
ใช่ไหมครับ ของอ่ะ ก็ถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะ มันก็ มันก็อยู่ไม่ได้จนถึงทุกวัน
อืม
แต่ท่านอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย เพราะเราไม่ได้เกิดในภาวะของสงคราม
ครับ
ครูบาอาจารย์อธิษฐานมาในยุคปัจจุบันเนี้ย
อืม
ปัจจุบันนี้มีอะไรโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
มีแต่อะไรที่เศรษฐกิจเรื่องของความปากท้อง ใช่ไหมครับ สมัยก่อนเขาจะเชิญในเหล็กของเรื่องของคงกระพันแคล้วคลาดหนังเหนียว แต่ยุคปัจจุบัน
อืม
ถ้าคุณไม่มีทรัพย์ไม่มีความสมบูรณ์ของชีวิตมันก็ใช้ชีวิตลำบาก
ครับ
ครับ ของพวกนี้ก็ไม่ใช่เป็นที่สุด
ครับ
ของของชีวิตนะครับ
อืม
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวที่สุด สิ่งที่ยึดเหนี่ยวที่สุดก็คือพุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วสิ่งพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยึด ยึดถือ
อืม
แล้วทำไมต้องมีเรื่องเหล็กไหลเข้ามา พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าตั้งแต่พุทธกาลแล้ว
ครับ
เทวดาก็มีความสัมพันธ์
อืม
ก็เป็นอีกภพภูมิหนึ่งที่ค้ำจุนช่วยเหลือพระศาสนาอยู่
ครับ
แล้วเทวดาที่ท่าน ท่าน ท่านยอมรับและช่วยเหลือเพราะว่าอะไร เพราะว่าเทวดาก็ต้องอาศัยมนุษย์ในการสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นที่สุดของ ของ ของวัตถุมงคลก็คือมันอยู่ที่จิต
อืม
ครับ ท่านก็มาช่วยในภาวะที่ถึงกาลเวลาท่าน
อืม
ถึงเวลาท่านก็ต้องกลับเหมือนกัน
ครับ
คนเราก็เหมือนกัน เกิดก็เดี๋ยวก็ต้องตายเหมือนกัน
อืม
เทวดาท่านออกมา ถึงเวลาท่านก็กลับเหมือนกัน
อืม
ครับ
ขอบใจน้องเก่งมากพี่โชค
ครับผม
ช่องริโชคขอกราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันสาธุ
ครับผมครับ
แล้วก็ผมเคยคุยกับน้องเก่ง โดยส่วนตัวผมบางคนก็บอกมาทำรายการพวกนี้ทำไม ไร้สาระเหลวไหลเสียเวลาหรือเปล่า ให้มางมงายหรือเปล่า เคยคุยกับน้องเก่งก็ไม่รู้จำได้ไหมหรือเปล่าเมื่อเดือนที่แล้วได้มั้ง ส่วนตัวผมอ่ะก็คุ้นคุ้นกับวัดกับอะไร เล่นดนตรีไทยงานศพ เจอหลวงพ่อ เจอพระ เจอการสักยันต์เจอเรื่องลึกลับเยอะแยะ ตอนวัยรุ่นเรื่องแปลกๆ เช่นเหล็กไหลเม็ดคล้ายๆทับทิมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผมไปสายวัดป่าสายธรรมยุทธ์บางที่ก็ได้เจอกับตัวนะครับ เช่นขอเล่าเล็กๆน้อยๆอ่าไปช่วยทำความสะอาด เป็นแท่นที่วางเป็นปูนมีพระพระพุทธเจ้าที่เป็นรูปปั้น
ครับ
ไปปัดฝุ่นเช็ดถู มีแจกงแจกันก่อนกลับเนี้ยอันนี้วัดป่าเลยนะที่ท่านปฏิบัติดีนะ มีเสียงกริ้งตกในแจกันอย่างเงี้ย ผมก็เอ๊ะอะไรลองไปเทดู เอ๊ะตอนแรกเราก็ทำความสะอาดมันไม่มีอะไร
ครับ
พอเทออกมาเป็นก้อนเหมือนคล้ายๆเหล็กไหลหรือก้อนอะไรแปลกๆ แต่ผมตอนนั้นหนุ่มอยู่ไม่รู้ ผมก็ถวายพระกลับไป
อืม
เพราะแม่จะบอกว่าอย่าไปเอาของจากวัด แล้วมีที่พี่เคยเล่าเป็นวัดที่ใหญ่ในในประเทศไทย ก็ผมเคยอธิษฐานภพชาติก่อนๆคนเรามันเกิดตายหลายชาติ ผมมีพ่อไหมที่อยู่ในสมมุติว่าภพแปลกๆ เช่นภพพญานาคหรือภพอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ก็โผล่มาทักทายผมบางครั้งบอกเดี๋ยวจะเอาของมาให้เขามาพร้อมบริวารก็เหมือนคนทั่วไป เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวเจอกันนะ แล้วพอผมไปยามโพเพใกล้มืดเจอจริงๆเอามาให้คือเนี่ยสีคล้ายๆเหล็กไหลพวกนี้นะ
อืม ครับ
แต่ณตอนนั้นเขาก็ผมผมไม่ขอพูดเยอะไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด เอามาให้เนี่ยลูกขนาดเนี่ยเท่าลูกฟักใหญ่ๆประมาณเกือบเกือบหนึ่งแขนนะ
อืม
แล้วพอผมไปถวายหลวงพ่อที่วัดนั้นก็วางไว้ข้างห้องปรากฏ ผมก็ไปช่วยแต่งเพลง อุบาสกตามอุบาสกเขาก็อยู่วัดมาสิบกว่าปีแล้วอะ
ใช่
ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีถือศีลแปด
ครับ
ก็บอกน้องโชค เอาอะไรมาให้เนี่ยรีบรีบมาดูเลยไม่มีใครยกขึ้นพอผมไปดูผมก็ให้หลวงพ่อลองยกให้ดูท่านก็เหมือนยกน้ำหนักเลยยกไม่ขึ้นเลยนะ
อืม
พอตอนนี้ผมลองยกดูมันก็เบาๆอ่ะผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะแต่พอมาดูก็อุบาสกเขาก็ยกเขาก็ยกไม่ขึ้น
ครับ
ออกแรงสุดชีวิต
อืม
พอผมก็ตั้งจิตสุดท้ายก็ยกขึ้นและสิ่งที่แปลกก็คือตัดมาใช้งานไปทำเป็นพระแกะสลักเป็นพระพออีกวันหนึ่งพระแล้วก็คนที่เขาเป็นช่างตัดเขาก็มาเล่าให้ฟังแล้วผมก็ได้เข้าไปดูด้วยนะก็บอกพอตัดเนี่ยแทนที่มันจะหมดไปหมดไปใช่ไหม
ครับ
ขยายเพิ่มขยายเพิ่มทั้งใหญ่กว่าเดิมแบบโอ้โหมโหฬารเยอะแยะไปหมดอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เจอกับตัวจะไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
ผมก็เลยมาที่สำนักเนี่ยแม้ผมจะไม่เคยไปร่วมเชิญ
ครับ
เพราะว่าผมไม่สะดวกและใจผมยังยังแบบจะบอกว่าไม่สนใจหรอกก็สนใจนะแต่ก็ก็เพราะว่าอันนี้ส่วนตัวก็คือว่าไม่ได้มาอวดหรืออะไร ที่เคยเจอประสบการณ์แปลกๆไง
อืม
เราก็น้อมน้อมโน้มอ่าเข้ามาสู่กันได้ว่าผมเชื่อว่ามีจริง
ครับ
และอย่างน้องเก่งอะไรเงี้ยหลวงพ่อเงี้ยผมก็มาหลายปีผมก็เชื่อว่า ถ้าเป็นของปลอมไม่ดีจริงอ่ะโอ้โดนแฉล่มไปนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคนที่เขา จ้องจะทำลายใช่ไหม
ถูก
ไม่ไม่ไปในทางบวกเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะ
มันมันก็มีอยู่สองอย่างครับมีของแท้ก็ต้องมีของปลอม
อ่า ครับ
ครับแต่เราบางสิ่งบางอย่างเราอย่าเพิ่งด่วนสรุป
ครับ
เราควรใช้สติปัญญาพิจารณาก่อน
อืม
บนโลกนี้ที่เราไม่รู้มีอีกมากมาย
ครับ
สิ่งที่เรารู้ที่ว่ารู้นี่นะมันแค่ส่วนน้อย
อืม
เพราะนั้นในเรื่องของโลกของ วิญญาณโลกของ ความเป็นทิพย์ที่เราไม่รู้เนี่ย เยอะแยะมากมาย
ครับ
ครับเพราะนั้น เรื่องของศรัทธามันก็ต้องประกอบไปด้วยปัญญาด้วย
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุไม่มีผล
ก็พี่ขอแทรกนิดนึงสำหรับที่เคยบวชทั้งเณรทั้งพระมาระยะสามเดือน แปดเดือนสามเดือนบวชพระวัดป่าวัดธรรมยุทธ์วัดมหานิกาย อ่าสำหรับผมเนี่ย คือเด็กๆก็สัมผัสเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องเหนือโลกถ้าผมสรุปนะ ผมคนหนึ่งที่มั่นใจเลยว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ในพระไตรปิฎกที่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องอะไรพวกนี้ มีอยู่หมดแหละครับ แม้แต่เรื่องย่นระยะทางเรื่อง หายตัวเรื่องอะไรต่ออะไรที่แปลกๆมหัศจรรย์ซึ่งบางคนที่เข้าไม่ถึงหรือไม่เคยเจอก็จะบอกว่า เป็นเหมือน เปรียบเปยเหมือนคล้ายๆนิยายหรือเขียนขึ้นมาเพื่อให้ดูมีความน่าสนใจ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาจริงๆไม่มีหรอกแต่จริงๆสำหรับผมแล้วผมจะบอกว่ามีนะครับอย่างน้องเก่งเนี่ยเขาก็ไปเชิญเห็นกับตามาโอ้โหนับครั้งไม่ถ้วนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับที่เนี่ยแล้วแล้วก็ลูกศิษย์หลวงพ่อที่ไปเนี่ยเขาก็มั่นใจแล้วแหละและอย่างผมที่บอกอ่ะผมก็เจอกับตัวเต็มๆแล้วเขาก็ไม่เปิดเผยตัวด้วย
อืม
แล้วของนั้นมาจากไหนใช่ไหมครับ
ครับ
โผล่มาจากไหนผมเห็นเป็นตัวเป็นตนเหมือนเราเห็นคนทั่วไปแต่เขามาจากอีกมิติหนึ่งอีกภพหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็อนุโมทนาบุญซึ่งกันและการขอบใจน้องเก่งมาก
ครับ
เดี๋ยวตอนต่อไปจะถามเรื่องการฝังเหล็กไหล ครับ
ครับ
ขอบใจน้องเก่งมากครับที่มาให้เกียรติช่องริโชคครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ